สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่ เก้า มกราคมนะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะอ่าเราก็มาอัปเดตตลาดต่างประเทศกัน เมื่อวานตลาดอเมริกาก็ปิด ผสมผสานเนะก็คือดาวโจนส์เนี่ยก็คือปิดบวกไปประมาณ หนึ่งร้อยหก จุดนะ ปิดไปที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกมาประมาณ เก้าจุดสองสอง จุดนะ ปิดไปที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบแปด จุด แล้วก็ NASDAQ ปิดลบไป สิบจุดแปดศูนย์ จุดนะ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ อ่า ก็ตามมาด้วยราคาน้ำมัน WTI นะ น้ำมัน WTI ก็คืออย่างที่บอกไปว่าขึ้นไปชนบริเวณ เจ็ดสิบสี่จุดหกสอง แล้วคือไม่สามารถยืนได้ พอไม่ยืนไม่ได้ก็เลยอาจจะลงมาทดสอบแถวบริเวณแถวแถวประมาณ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองจุดสองหก โดยประมาณนั่นเองนะครับ และหากสามารถยืน เจ็ดสิบสองจุดสองหก ได้ก็มีลุ้น rebound ได้ตอนนี้คงทำกรอบ sideway แถวแถว เจ็ดสิบสองจุดสองหก จนถึงแถว เจ็ดสิบสี่จุดหกศูนย์ โดยประมาณนะครับ เพื่อนๆที่มีน้ำมันอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่า ถัดมาก็เป็นราคาทองคำทองคำ COMEX นะ ตอนนี้ทองคำ COMEX ก็ขึ้นไปชน Fibo เขาพยายามอยากจะยืนให้เหนือเส้นเอ่อ Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แถวบริเวณ สองร้อยแปด เอ่อ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดนั่นเองนะ หากยืนเหนือได้ก็มีลุ้นไปแถวแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนั่นเอง แต่หากบริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยยืนไม่ได้ก็อาจจะไหลลงมาทดสอบแถวบริเวณ สองพันหกร้อยหกสิบ จนถึงแถว สองพันหกร้อยสามสิบห้า โดยประมาณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีทองคำอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันต่อดูนะครับ อ่า จากนั้นก็เป็นเหรียญ BTCUSDT นะ BTCUSDT ตอนนี้ต้องรีบกลับขึ้นไปยืนเหนือ เก้าหมื่นหกพัน ให้ได้นะ ถ้าหากยืนไม่ได้ก็อาจจะไหลลงมาข้างล่างอีกเช่นกันเหมือนที่อัปเดตไปเมื่อบ่ายสองเมื่อวานนี้นะครับ ว่าหาก บี ที ซี ไม่รีบกลับไปยืนเหนือ เก้าหมื่นหกพัน เนี่ยเขาอาจจะลงมาทดสอบแถวๆ เก้าหมื่นสองพัน ซึ่งเมื่อวานเขาก็ลงมาเกือบถึง เก้าหมื่นสองพัน จริงๆ ก็ตอนนี้ก็ต้องรีบ rebound กลับขึ้นไป เก้าหมื่นหกพัน ให้ได้นะ ไม่งั้นอาจจะได้เห็นแถว เก้าหมื่นสองพัน ถึง เก้าหมื่น ได้เลยเช่นกัน แต่หากยืนเหนือ เก้าหมื่นพันหกร้อย ได้เนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูต่อนะครับ แต่หากเพื่อนๆใครอยากทำการบ้านก่อนก็ตามสะดวกเลยนะครับ ส่วน ETHUSDT หรือเหรียญ Ethereum นะ ตอนนี้เขาไม่ควรหลุดบริเวณ สามพันสามร้อยสิบห้า นั่นเองนะ เพราะหากหลุดแล้วเนี่ยอาจจะลงไปทดสอบเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวๆ สามพันห้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ต้องระวังตรงแถว สามสามหนึ่งห้า ดีๆ นะ เพราะหากหลุดก็ควรจะ stop loss นะ แต่หากยืนได้ก็มีลุ้น rebound ได้ rebound ได้ถึงไหนล่ะ ก็อาจจะไปทดสอบแถว Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือที่บริเวณ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าส่วน SET Index วันนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ จุดได้ไหม หากยืนเหนือ สามพัน เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ได้ก็มีลุ้นตรงบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ จุดได้นั่นเอง SET Index จะกลับเป็นขาขึ้นได้รอบใหม่ก็คือก็ต่อเมื่อสามารถยืนเหนือ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ได้นั่นเองนะ หากยังเหนือ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีการ sideway down ลงมาข้างล่างได้เช่นกันนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนอีกตัวที่มีประเด็นก็คือเรื่องของ RS เนอะเมื่อวานก็ปิดทำฟอร์อีกฟอร์หนึ่งแล้วนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ไม่แนะนำให้ เข้าไปรับ นะ ก็มีความเสี่ยงสำหรับเพื่อนๆที่มีอยู่ก็ต้องดูตรงแถวบริเวณ สองจุดสามสี่ กับ สองจุดหนึ่งสี่ ดีๆนะ หากรับหากเขายืนได้แถวๆบริเวณนั้นก็อาจจะมีการ rebound ได้ แต่หากยืนไม่ได้ก็มีโอกาสลงต่อได้เช่นกัน ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปจบลงที่ตรงไหนนะ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เป็นไปได้อย่าไปยุ่งก็ดีสำหรับคนที่ไม่มี แต่สำหรับคนที่มีอยู่ก็ต้องดูตรงบริเวณ สองจุดหนึ่งสี่ กับ สองจุดสามสี่ นะว่าจะรับอยู่ไหม เพราะไม่หากรับไม่อยู่ก็ไหลลงต่อได้ แต่หากรับอยู่ก็อาจจะมี rebound ได้เนอะ หรือหากยืนบริเวณ สองจุดหกสี่ ได้ สองจุดเก้าสี่ ได้ก็จะ ดูทรงจะโอเคกว่านะครับ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย